รายได้เป็นยังไงบ้างพี่เลมอนนี่เราคิดกันยังคิดเป็นลูกคิดเป็นกิโลหรือคิดไงเวลาเราส่งอะครับพี่
คิด เป็นลูกค่ะ ที่นี่ก็จะขายค่อนข้างแบบได้ราคา เพราะว่า
อือเป็นออร์แกนิก
ก็จะเห็นว่าสิ่งที่มันโดนแมลงเจาะเราก็ไม่ได้เอาไปขาย
ครับผม
ดังนั้นเราก็จะขายประมาณกิโลละร้อยห้าสิบบาท ประมาณห้าถึงหกผล
คือคือยัง เทรนด์ของตลาดยังเป็น ยังเน้นลูกสวยอยู่
ลูกสวยค่ะ
ลูกสวย
อืม
กิโลละเท่าไหร่นะครับ
ที่นี่ขายกิโลละร้อยห้าสิบบาทค่ะ
กิโลละร้อยห้าสิบ โอเคนะพี่
ต่อ ต่อต้นต่อปีก็ประมาณต้นหนึ่งพี่ว่าถ้าปลูกดีๆนะคะ
ฮะ
ต่ำสุดน่าจะสองร้อยลูก
สองร้อยลูกให้กี่ไซเคิลครับพี่อ้อย
สองร้อยลูกเออมันมีผลตลอดทั้งปีค่ะ
มีผลตลอดทั้งปีไม่ได้ต้องรอฤดู
ใช่ใช่ใช่
ดูแลเขาดีๆเขาออกผลให้เราตลอดก็คือพอออกลูกปุ๊บเก็บเกี่ยวก็มีช่วงต้นโทรมก็บำรุงต้นปุ๊บสักพักออกให้เราอีกแล้วเฮ้ย
ใช่ ก็พี่ก็เรียกว่าต้นไม้ที่เฮยอ่ะ <laughs> เฮยมาก
เฮ้ย เออเห็นไหมมาถูกทางจริงๆพอเรามีความเฮ้ยกับต้นเลมอนแล้วว่าเฮ้ยสามารถไปได้นี่มา
อืม
คราวนี้ก็เริ่มเป็นเรื่องของการสร้างแบรนด์ทำผลผลิตให้มั่นคงมีคุณภาพ
และนี่คือจุดเริ่มต้นจากผู้หญิงตัวเล็กๆ ที่เปลี่ยนพื้นดินในสวนผึ้งราชบุรี มาเป็นพสุธารา สวนเลมอนเชิงเกษตรแปรรูปที่เปลี่ยนผลไม้เปรี้ยวจี๊ดให้กลายเป็นโอกาสทางธุรกิจ
ว้าว นี่ขนาดล่วงมาอันนี้จริงๆแล้วก็ใช้ได้แบบว่าใช้ในบ้านอะไรเงี้ยได้ได้เลยทันทีใช่ไหมพี่อันนี้คือสุกงอมแล้ว
ใช่ค่ะ สุกงอมแล้ว
สุกงอมแล้วก็จะมีความเปรี้ยวอมหวาน
เอาเอา เอาเอาลูกนี้เอาลูกนี้ค่ะคุณจักรลองดมว่า
ฮะ อือหือ
เลมอนที่
อือหือ
หนึ่งไม่ได้ใช้ยาฆ่าแมลงสองสดจากต้นเห็นไหม
อือหือ อย่างนี้อย่างที่พี่อ้อยบอกผมว่าไซเคิลของต้นของเขาเนี่ยไม่มีต้องรอฤดูเราดูแลเขาดีเขาก็สามารถออกผลผลิตให้เราตลอดต่อไซเคิลต่อต้นเนี่ยให้ได้ประมาณกี่ลูกอะพี่
พี่ว่าต่ำต่ำสองร้อยลูกนะ
สองร้อยลูกต่อต้น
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 กิโลละประมาณหกลูกประมาณห้าสิบนะพี่ว่าต่อต้น
กิโลละ ห้าสิบกิโลต่อต้นที่สามารถขายได้ที่แบบขายได้คือหมายถึงว่าขายได้ในที่นี้คือคัดเกรดแบบว่า
ใช่ ใช่ค่ะ
สวยชัวร์ยังไม่รวมที่เอาไปทำอย่างอื่นนะ
ใช่ค่ะ
เอาแค่ว่าส่งออกตลาดก่อนห้าสิบกิโลต่อต้น กิโลละร้อยห้าสิบบาท คูณห้าสิบ คูณ หนึ่งพัน ต้น นั่นแหละราคาที่คุณจะได้เฉพาะส่งเลมอนเข้าตลาดนะครับผมเพื่อไปขายและเป็นตลาดออร์แกนิกตลาดเฉพาะซึ่งทุกวันนี้เนี่ยมีผู้ที่ต้องการหรือว่าลูกค้าที่ demand เนี่ยค่อนข้างสูงแล้วเพราะเดี๋ยวนี้มีแต่คนห่วงเรื่องสุขภาพทั้งนั้น
ใช่ค่ะ
แล้วที่เหลือเราทำอะไรอะพี่อ้อย
โอ้ที่เหลือพี่แปรรูปจนไม่มีเวทเลย
ฮะ
กระทั่งเปลือกของเลมอนที่อยู่ในในคาเฟ่ที่เราบีบน้ำขาย
ครับ
เราก็นำเปลือกนั้นมาทำน้ำยาล้างจานแบบออร์แกนิก เลมอนในประเทศไทยอ่ะเราไม่เคยเห็นพอมันเกิดขึ้นมาในไทยแล้วรู้สึกว่าไม่อยากทิ้งมันเลยมันรู้สึกว่ามันมีคุณค่ามากเลยก็เลยเอามาแปรรูปประมาณพี่มีหลายสิบ
ครับผม
เอส เค ยู จากเลมอนค่ะ
ก็คือในลูกนี้นะครับผมนอกจากจะไปแบบนี้แล้วแต่ถ้าเกิดคุณมีลูกแบบนี้ที่ไปไม่ได้คุณสามารถต่อยอดเพิ่มมูลค่าโดยการแปรรูปไปได้อีกหลายสิบ เอส เค ยู
ใช่ค่ะ
ปัจจุบันนี้ by product ของเรามีกี่ชนิดแล้วครับ
หลายสิบชนิดเลยค่ะ
หลายสิบชนิดเลยเริ่มตั้งแต่คาเฟ่ก็เอามาทำเลมอนเนด
ใช่สวยสุดผิวดีสุดเราจะทำเลมอนเชโล
ทำเลมอนเชโลก็เป็นเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ได้ด้วย
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
พูดถึงแล้วเปรี้ยวปากจะออกทีวีดื่มดื่มดื่มไม่ได้แต่มีน้ำมะนาวน้ำผึ้งมะนาวมีนะฮันนี่เลมอนเนดมีอยู่แล้วมาที่พระสุธาราเนี่ยก็มีคาเฟ่ต้อนรับสามารถนำไปทำอาหารได้ด้วยนะครับผมแน่นอนก็คือการใช้
ใช่ค่ะ ทำอาหารได้ด้วย
ตัวน้ำเลมอนเองหรือว่าผิวเลมอนก็ดีนะครับอาหารเครื่องดื่มทำได้หมดเลย